สดีค่ะ
โซลาไซตะกิตาสกูนะ เป กาลุตมมจันหาเลตมกูโบเลเนยปปกะลอ เงทเลลเนวลเงมามาลาเลจงมหันพิยาคมนะเลสลาบาดูเตเลสลาเลสงกูนะเตยูเลลีก็เตลอ
ครับจบไปแล้วครับขอเสียงปรบมือนะฮะ นี่คือพี่น้องชาวกะเหรี่ยงน้ำแล้วก็ได้รับความกรุณาเป็นอย่างสูงยิ่งจากท่านชเวงศักดิ์ใจคำท่านนายอำเภออุ้มผางนะครับที่ให้ความหวังกับเด็กเหล่านี้ในส่วนที่ยังด้อยสัญชาติอยู่นะครับถึงแม้ว่า หวังบางหวังอาจจะต้องรอคอยเป็นระยะเวลาที่กำหนดไม่ได้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีที่หวังนะครับผมก็ยืนยันว่าตราบที่ยังรับผิดชอบโรงเรียนนี้อยู่ก็จะนำพาเด็กเหล่านี้ ให้ไปสู่ความหวังที่เขาพึงจะพอหวังได้